สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิต วันนี้จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง เรื่องการศึกษาเปรียบเทียบความคงทนของสูตรสีจากธรรมชาติในการย้อมผ้าฝ้ายครับ โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ หนึ่ง นางสาววิสรุตานุชงาม สอง นางสาวมณฑการลมยาคง และกระผมนายคิสกรของกิ่งครับ โดยมีที่มาและความสำคัญดังนี้ ในปัจจุบันนะครับ มีการผลิตเสื้อผ้าหลายประเภท โดยการนำสีสังเคราะห์มาใช้ในการผลิตครับ เนื่องจากสีสังเคราะห์เนี่ยสามารถหาซื้อได้ง่าย แต่สีสังเคราะห์มีโลหะหนักบางชนิดผสมอยู่ เช่นสารปรอทและสารตะกั่วครับ เมื่อสารเหล่านี้สะสมในร่างกายปริมาณมาก จะทำให้เกิดโรคมะเร็งในระยะเวลาต่อมา ดังนั้นพวกเราจึงเลือกสีจากธรรมชาติมาแก้ปัญหาจุดนี้ครับ สีสังสีจากธรรมชาตินะครับ สามารถสกัดได้จากส่วนต่างๆของพืช ไม่ว่าจะเป็นราก ลำต้น ใบ ดอก และผลครับ โดยข้อดีของสีจากธรรมชาตินะครับ คือไม่ก่อให้เกิดสารตกค้างต่างๆ และไม่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมครับ แต่ข้อเสียคือความคงทนของสีครับ ดังนั้นพวกเราจึงสนใจศึกษาสูตรสีจากธรรมชาติที่ช่วยเพิ่มความคงทนของสีจากธรรมชาติให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยการนำยางกล้วยและยางละมุดมาผสมกับสีจากธรรมชาติ และเปรียบเทียบความคงทนของสีครับ จุดมุ่งหมายของการศึกษานะครับ คือ หนึ่ง เพื่อเปรียบเทียบวิธีการสกัดสีจากพืช สอง เพื่อเปรียบเทียบความคงทนในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง และ หนึ่งต่อสาม ครับ สาม เพื่อเปรียบเทียบความคงทนในการติดสีในสูตรสีหนึ่งและสูตรสีสองครับ สมมติฐานที่ใช้ในการค้นคว้านะครับ คือสูตรสีหนึ่งจะมีความคงทนมากกว่าสูตรสีสอง ตัวแปรที่ใช้ในการศึกษานะครับ ตัวแปรต้น สูตรสีจากธรรมชาติ ตัวแปรตามความคงทนของสีจากธรรมชาติ ตัวแปรควบคุม หนึ่ง ความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ สอง ชนิดและขนาดของผ้าฝ้าย สาม ปริมาณพืชที่ใช้ในการสกัดสี สี่ ระยะเวลาที่ใช้ในการสกัดสีและระยะเวลาในการย้อมผ้าฝ้าย ห้า ระยะในการถ่ายภาพ
ค่ะ โดยวิธีการทดลองนะคะ เราจะแบ่งเป็น สาม ส่วนใหญ่ๆ ได้แก่ วิธีการสกัดสีจากพืช การย้อม และการทดสอบความคงทนค่ะ โดยการสกัดสีจากพืชนะคะ เราจะสกัดสีจากขมิ้นด้วยการคั้นและแอลกอฮอล์ ส่วนการสกัดสีกระเจี๊ยบกับอัญชันนะคะ เราจะสกัดสีด้วยน้ำและแอลกอฮอล์ค่ะ ซึ่งพอเราสกัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการย้อมและวัดค่าสีค่ะ เราก็จะได้ค่าสีดังตารางค่ะ ส่วนการสกัดสีจากขมิ้นนะคะกับสกัดสีด้วยแอลกอฮอล์เราจะได้ค่าสีมากกว่าการคั้นค่ะ ส่วนกระเจี๊ยบและอัญชันนะคะ การสกัดสีด้วยน้ำเราได้ค่าสีมากกว่าแอลกอฮอล์ค่ะ เราจึงเลือกขมิ้นเป็นการสกัดสีด้วยแอลกอฮอล์และการสกัดสีจากกระเจี๊ยบอัญชัน เราจะเลือกเป็นการสกัดสีด้วยน้ำค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำการผสมสีสารสกัดจากพืชกับยางนะคะ ในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง และ หนึ่งต่อสาม ค่ะ เราก็จะได้เป็นสูตรสีหนึ่งและสูตรสีสอง โดยสูตรสีหนึ่งของเรานะคะ ก็คือยางกล้วยค่ะ ส่วนสูตรสีสองของเราก็คือยางละมุดค่ะ พอเราผสมสีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำผ้าฝ้ายขนาดสี่คูณสี่เซนติเมตรมาย้อมเป็นเวลา สามสิบ นาที และนำไปตากให้แห้งจนครบทุกสีค่ะ พอเราย้อมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการทดสอบความคงทน ด้วยการตวงน้ำปริมาตร สอง ลิตร ผสมกับผงซักฟอก สิบ กรัมค่ะ และเราก็จะตวงสารละลาย สองร้อย มิลลิลิตร ลงในบีกเกอร์ สาม ใบ เพื่อทำการซักค่ะ เรานำผ้าที่ย้อมมาซักเป็นจำนวน สาม ครั้ง และนำไปตากให้แห้ง โดยแต่ละครั้งนะคะ เราจะมาวัดค่าสีในระบบ แอล เอ บี ด้วยแอปพลิเคชัน What a Color ค่ะ โดยการวัดค่าสีของเรานะคะ เราจะวางกล้องห่างจากผ้าฝ้ายเป็นระยะ สามสิบหก เซนติเมตรค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการสรุปผลการดำเนินการค่ะ โดยตารางนี้นะคะ เป็นตารางเปรียบเทียบค่าสีในระบบ แอล เอ บี ของผ้าฝ้ายที่ย้อมด้วยสูตรสีหนึ่งและสูตรสีสองค่ะ โดยตารางนะคะ จะระบุค่าสีในระบบ แอล เอ บี ค่ะ ซึ่งค่าสี L คือค่าความสว่าง มีค่าตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย ค่าสี A คือค่าสีที่ไล่จากสีเขียวไปถึงสีแดงค่ะ และค่าสี B คือค่าสีที่ไล่จากสีน้ำเงินไปถึงสีเหลือง โดยสีเหลืองจากขมิ้นนะคะ เราเลือกใช้อัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ค่ะ ซึ่งเป็นอัตราส่วนที่ให้ความเข้มสีมากที่สุด สีเหลืองเราจะพิจารณาค่าสี B ค่ะ ซึ่งค่าสี B ในสูตรสีสอง ให้ความเข้มสีมากกว่าสูตรสีหนึ่งค่ะ สีแดงจากกระเจี๊ยบนะคะ เราเลือกใช้อัตราส่วน หนึ่งต่อสาม ค่ะ ซึ่งเป็นอัตราส่วนที่ให้ความเข้มสีมากที่สุด สีแดงนะคะ เราจะพิจารณาค่าสี A ค่ะ ซึ่งค่าสี A ในสูตรสีสอง มีค่ามากกว่าค่ะ และสีน้ำเงินนะคะ จากอัญชันค่ะ เราเลือกใช้อัตราส่วน หนึ่งต่อสาม ค่ะ ซึ่งเป็นอัตราส่วนที่ให้ความเข้มสีมากที่สุด สีน้ำเงินนะคะ เราจะพิจารณาค่าสี B ค่ะ ซึ่งค่าสี B ในสูตรสีสอง ให้ความเข้มสีมากกว่าสูตรสีหนึ่งค่ะ จากตารางนะคะ เราสามารถสรุปได้ว่าสูตรสีทั้งสามสีนะคะ ในสูตรสีสอง ให้ความเข้มสีมากกว่าสูตรสีหนึ่งค่ะ ซึ่งสามารถระบุได้ว่าความคงทนในสูตรสีสอง มีกว่ามีค่ามากกว่าสูตรสีหนึ่งค่ะ ซึ่งผลการทดลองนะคะ ไม่เป็นไปตามสมมติฐานค่ะ เนื่องจากยางไม้ส่วนใหญ่นะคะ มีสารแทนนินเป็นองค์ประกอบค่ะ ซึ่งสารแทนนินเป็นสารที่ถูกออกซิไดซ์จากออกซิเจนในอากาศ และเปลี่ยนไปเป็นสารประกอบไม่ชอบน้ำค่ะ ซึ่งสารประกอบเหล่านี้นะคะ ไม่สามารถแตกตัวเป็นไอออนได้ และไม่สามารถยึดติดกับโมเลกุลของน้ำได้ค่ะทำให้ติดแน่นและซักไม่ออก เมื่อเราสังเกตนะคะ เราสามารถสังเกตได้จากยางละมุดที่มีความข้นเหนียวมากกว่ายางกล้วยค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ หนึ่งค่ะ เราได้สีที่มีความคงทนจากธรรมชาติมาใช้ในการย้อมผ้าฝ้ายค่ะ สอง เราสามารถนำพืชท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ และ สาม เราสามารถนำความรู้ไปเผยแพร่แก่สาธารณะและผู้ที่สนใจได้ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง ขอบคุณค่ะ